คุณดนัยวิเคราะห์เบื้องลึกบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กก้องไปหรือยังครับ
อ๋อโอเค มาชดใช้กันเลย
อืม
นี่ถามกันเยอะนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ที่สะกิดให้บิ๊กโจ๊กวางมือ ที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกทุกคดี เป็นเพราะกลัวบิ๊กโจ๊กจะสืบจน ใกล้จะถึงตัวระดับบิ๊กจึงสั่งให้หยุดหรือเปล่า เอาใหม่นะ ผู้ใหญ่สะกิดบิ๊กโจ๊กให้วางมือทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับกำนันนก เพราะกลัวว่าบิ๊กโจ๊กจะสืบไปเรื่อยจนใกล้จะถึงตัวจุดจุดจุดผู้ใหญ่จึงขอให้เอาแค่นี้พอหรือเปล่า อีกหนึ่งข้อความ เป็นคำถามเชิงความเห็นก็แล้วกัน
อืม
บอกว่าคดีในมือของบิ๊กโจ๊กก็คืบหน้าไปเยอะและเร็วครอบครัวผู้สูญเสียก็ไม่ได้ร้องเรียนว่าชุดสืบของบิ๊กโจ๊กทำงานไม่โปร่งใส
บิ๊กโจ๊ก
มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องโอนคดีจากมือของบิ๊กโจ๊กไปให้สอบสวนกลางนี่
อืม
ก็มีสิทธิ์สงสัยได้เหมือนกัน ก็มีสิทธิ์สงสัยได้เหมือนกัน อีกหนึ่งความเห็นท่าทางจะรู้เรื่องเยอะนะก็บอกแล้วไงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเจาะลึกทั่วไทยคุณภาพครับแก้ว ข้อความนี้บอกว่าบอกแล้ว ว่าที่นครปฐมไม่มีลูกน้องของรองโจ๊ก มีแต่ตำรวจที่มาจากตั๋วจุดจุดจุด
ของใคร
บอกแล้วไง นครปฐมไม่มีลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก ที่นครปฐม ตำรวจที่นั่นมาจาก ตั๋วจุดจุดจุดไม่เอาพอละจบไม่พูด อ่ะมีจดหมายไปแล้ว
มีบางคนถามนะถ้าเกิดไม่เกิดเหตุยิงสารวัตรแบงค์น่ะ
มันก็ซุกอยู่ใต้พรมอย่างนั้นแหละ
เขาก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นายตำรวจทั่วประเทศไทยไม่ต้องใช้ว่านอกพื้นที่อาจจะทั่วประเทศไทยก็จะตบเท้ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปสยบกับกำนันนกเหรอ
ก็งานเลี้ยงประจำเดือน เหมือนเดิมก็มีอยู่ทุกเดือน โอ้แต่ว่ากำนันนกร้ายนะ มี power ขนาดขอให้ นายตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรที่ไปร่วมเฮฮาปาร์ตี้ที่บ้านกำนันนกถอดเสื้อ
กระโดดลงเล่นน้ำด้วย
โดดลงพูลวิลล่า
แสดงว่าต้องคุ้นเคยและมามากกว่าหนึ่งครั้งแน่นอน
โอเค
ไม่ใช่ครั้งแรก
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรายนี้ ก็ ตำหนิการทำหน้าที่ของหมาแก่เรื่องคดีของบิ๊กโจ๊กตำหนิมาอย่างนี้ครับ
ว่า
ถามจริงๆหมาแก่ รายงานข่าวมากี่ปีแล้ว คำว่าปล่อยมือได้แล้วเนี่ย มันเป็นภาษาราชการที่เขาใช้สั่งงานกันหรือไงคำว่าปล่อยมือได้แล้วมันเป็นการเยาะเย้ยถักถางเสียดสีไม่รู้เลยเละไงแยกแยะบ้างก็ดีคือเรื่องของเรื่อง <laughs> ละเอียดจริงๆนะแต่ผมไม่โกรธหรอกดีคือเรื่องของเรื่องหมาแก่ไปใช้คำว่า
ติมาเราก็รับฟัง
ระดับผู้ใหญ่ ไปสะกิดบิ๊กโจ๊กพอได้แล้ว
ให้ปล่อยมือหยุด
พอได้แล้ว
ถอยมา
ปล่อยมือจากทุกคดีกำนันนกได้แล้วให้สอบสวนกลางเขา
กำนันนก
action แทนเธอพอได้แล้วหยุดจบอะไรประมาณนั้นปล่อยมือได้แล้ว คุณผู้ชมคุณฟังรายนี้ก็ตำหนิ ไม่รู้เหรอ มันเป็นภาษาราชการที่เขาใช้สั่งงานกันหรือไง โอเค ผมใช้ศัพท์จิโกฮะประทานโทษศัพท์ราชการใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ผมใช้ศัพท์จิโกศัพท์ที่ชาวบ้านร้านตลาดเขาเข้าใจกันนะ ก็แค่ ก็ผบ.ตร.เนี่ยแหละบิ๊กเด่นเนี่ยแหละก็โทรไปสั่งเมื่อวานโทรไปสะกิด รองโจ๊กพอได้ละ วางมือเถอะปล่อยมือเถอะ ส่งต่อให้ทีมของสอบสวนกลางเขาว่าของเขาไปเองก็แล้วกัน
ถอยมาดีกว่า
ทุกคดีเลยนะอ่ะจบโอเคจบ ส่วนอีกหนึ่งข้อความนะ ผู้ต้องหาในคดีนี้หมายถึงคดีที่เกี่ยวพันกับกำนันนก ผู้ต้องหาในคดีนี้ที่เป็นตำรวจส่วนมากสังกัดบชก.สอบสวนกลางหรือเคยโตมาจากหน่วยงานนี้บิ๊กโจ๊กฟันไม่เลี้ยงขนาดผู้กำกับเบิ้มยังโดน157มีคนกลัวเสียหน้าเสียเกียรติยศ ก็เลยชิงมาทำเองหรือเปล่าไม่รู้สิอันนี้ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
มีคนบอกมาแล้วนะอพมหมายถึงอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือสาธารณสุขเขามีอสมอันนี้ก็มีอพมทำไมอยากจะขอขึ้นเงินเดือนแบบอสมหรอหรือจะให้รัฐมนตรีท็อปเขาช่วยดูแล
อ๋อโอเค โอเค โอเค
จะได้ปรับ อะไรยังไงหรือเปล่าบอกรายละเอียดมา
ก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลก็แล้วกัน เรื่อง
มีคนนี้
อยู่กับอารมณ์ของบิ๊กโจ๊กต่ออีกสักหนึ่งข้อความก็แล้วกัน เรื่องกำนันนกหากปล่อยให้รองโจ๊กทำต่อไปเรื่อยๆอาจจะเหลือ ตำรวจไม่ถึงครึ่ง <laughs> หมายถึงตำรวจนครปฐมอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งเพราะว่าประมาณครึ่งหนึ่ง
หรือไม่เหลือ หรือ1 ใน 3
ติดบ่วงอาจจะไปเกี่ยวพันกับกำนันนก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อ่ะพอละจบ
เต้พระราม 3และโซเชียลมีการเปรียบเทียบใบหน้าสงสัยว่ากำนันนกจะเป็นตัวปลอมหมาแก่เคยไปดูประเด็นนี้ไหม
โอ้ย
อย่าคิดเยอะ
มันก็เกินไป นั่นก็เกินไปอย่าเต้นตามอย่าบ้าตาม พี่เต้ของผมมากนักเลย อ่ะต่อ
อืม
เขาสงสัยว่าเต้เนี่ยเขาสงสัยว่ากำนันนกในคุกกับตัวปลอม
อ่ะ ตัวปลอมตัวจริงออกมาแล้ว
โอ้ยอ่ะต่อ
คดีกำนันนกเจอตอจริงหรือไม่แล้วจะเป็นมวยล้มต้มคนเชียร์หรือเปล่า
แฟร์กับ บิ๊กก้อง แฟร์กับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช แฟร์กับหน่วยงานสอบสวนกลางและกองปราบ ทุกคดี จากมือของทีมรองโจ๊กไปอยู่ในมือของสอบสวนกลางในมือของกองปราบ เชื่อในองค์กรเชื่อในหน่วยงานเชื่อในความเป็นบิ๊กก้องเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน บ่ายวันนี้บิ๊กก้องเขาจะเรียกประชุมคณะทำงาน
บ่ายสอง
ทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับกำนันนก
ที่กองปราบบ่ายสอง
ก็ รอฟัง บ่ายวันนี้ก็แล้วกัน มีเรื่องค้างการตัดสินใจอยู่ ชุดสืบของ รองโจ๊กเขาขมวด คดีว่ากันด้วยเรื่องตำรวจทุจริต คดีกำนันนกสั่งหน่องไปยิงตำรวจนั่นก็เป็นคดีหนึ่งนะแต่มีคดีที่ต่อเนื่องก็คือคดีตำรวจทุจริต ก็จะประกอบด้วย คดีตำรวจ ที่พากำนันนกหนีแล้วก็ช่วยกำนันนกทำลายหลักฐาน ประกอบด้วยคดี ที่เกี่ยวพันกับตำรวจเมื่อเกิดเหตุหนีจากที่เกิดเหตุ ไม่ช่วยจับคนร้าย และไม่ช่วยพี่เพื่อนน้องตำรวจด้วยกันที่บาดเจ็บ ไอ้นี่ก็โดนข้อหาละเว้น
อืม
ให้การเท็จอะไรประมาณนี้ ก็ขมวดกันไปวัดดวงก็แล้วกัน มันมีตำรวจที่ถูกออกหมายจับไปแล้วแล้วอยู่ในคุกฝากขังอยู่6 นาย
หกนาย
มีตำรวจที่ จ่อ จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีก13นาย6บวก13เป็น19นะ6อยู่ในคุก ออกหมายจับไปแล้ว แจ้งข้อหาไปแล้ว พาหนีแล้วก็ทำลายหลักฐานแต่ใน13เนี่ยกำลังจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
จากตำรวจทั้งหมด27 28 นายฮะ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ให้การเท็จอะไรประมาณนี้
ให้การเท็จ
ก็มีผู้ใหญ่โทรมาสะกิดเฮ้ยพอละโจ๊ก
หยุด
ปล่อยมือ ให้สอบสวนกลางให้กองปราบเขา action แทน
เดี๋ยวกองปราบ เขาจะมา รับลูกต่อ
ดังนั้น13ตำรวจที่กำลังจะ เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาค้างอยู่แค่นั้น
เออเขาจะเดินต่อไหม
มันก็ต้อง
เขาจะเดินต่อไหม
รอการประชุมคณะทำงานทางฝั่งสอบสวนกลางทางฝั่ง
กองปราบ กับ
กองปราบบ่ายวันนี้ถูกไหม
ก็ต้องดูต่อว่าจะ action ต่อไหม
จะ action ต่ออย่างไร
แต่เชื่อไหมถ้าไม่ action ต่อนะโอ้โหสังคมโซเชียลวิพากษ์กันสะเด็ดน้ำเลย
โอเค
อืมรอดูแล้วกันรอดู
โอเค นะโอเคประมาณนี้ ถ้าถามลึกๆนะ ก็มีผู้ใหญ่บอกเหมือนกัน ที่ต้องสะกิดให้รองโจ๊กหยุดเถอะพอเถอะตามสมควรละเข้าเป้าละถอยออกมาเถอะ
อืม
บางเสียงก็บอกว่า ผู้ใหญ่หลายคนเขากลัวใจบิ๊กโจ๊ก วันนี้ ล่อกันแค่นี้ องค์กรตำรวจมันก็เสียหายมันก็ยับเยินมันก็ช้ำพออยู่แล้ว
เละเละ
ถ้าขยายแผลมากไปกว่านี้ขยายวงเช็คบิลมากไปกว่านี้
แล้วไปเชื่อมโยง
องค์กรตำรวจในแง่ขององค์กรก่อนในแง่ขององค์กรตำรวจมันจะไม่เหลืออะไรเลยพอเถอะพอเถอะ
จะไม่เหลืออะไร
พอเถอะ ประมาณนี้
คนนี้บอกว่ารองโจ๊กทำต่อก็งามไส้อะสิ
กลัวใจ บิ๊กโจ๊ก
อีกคนถามว่า
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บางคนก็เคลือบแคลง ไม่ไว้ใจเมื่อสักครู่เป็นเรื่องไม่เชื่อจะ
กลัวจะบานปลายกลัวใจจะทำทะลุอ่ะ
กลัวใจ เมื่อสักครู่เป็นเรื่องของการกลัวใจบิ๊กโจ๊กไม่หยุดขยายวงไปเรื่อยเผลอๆ ตำรวจนครปฐมจะไม่เหลือเลยสักคน ที่ไม่ได้เกี่ยวพันกับกำนันนกเอาแค่นี้พอเถอะองค์กรตำรวจช้ำละ มาอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ไว้ใจบิ๊กโจ๊ก
เพราะ
กลัวบิ๊กโจ๊ก จะมีธงจะมี hidden agenda เล่นเด็กของใครบางคน เพื่อหวังผลทางการเมืองภายในองค์กรตำรวจด้วยกัน ผมพูดแค่นี้นะ มันจะใช่มันจะไม่ใช่บิ๊กโจ๊กมี hidden agenda หรือไม่บิ๊กโจ๊กบ้าเลือดเล่นไม่เลือกไม่จำกัดวง หรือไม่อย่างที่ ผู้ใหญ่หลายๆคนเขากังวลผมไม่รู้ ขณะเดียวกันผู้ใหญ่ที่สะกิดให้โจ๊กเฮ้ยพอละปล่อยมือออกมาเหอะ จะมี agenda ทั้งเรื่อง กลัวใจจะมี agenda เรื่องไม่ไว้ใจ บิ๊กโจ๊กอย่างที่ผมปูพื้นมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมไม่ confirm นะ ขณะเดียวกัน ต้องเชื่อมั่นในความเป็นบิ๊กก้องบ้าง เชื่อมั่นสอบสวนกลางภายใต้การนำของบิ๊กก้องบ้างเชื่อมั่นกองปราบภายใต้การนำของบิ๊กก้องบ้าง
อืม
เชื่อว่าสอบสวนกลางกองปราบและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายตำรวจหนุ่มอนาคตไกลอย่างบิ๊กก้องคงไม่ยอมให้มีการประทับตราบาปในชีวิตของตัวเองอันเนื่องมาจากการรับช่วงคดีกำนันนกมาทำต่อ
อืม
ก็มองในแง่นั้นก็แล้วกันสบายใจหลับฝันดีก็รอบ่ายวันนี้นะ
เขาบอกกลัวเส้นเงินจะไปสาวถึงนักการเมืองหรือคนใหญ่หรือเปล่า
อ่ะต่อ
อืม อ่ะ
อ่ะต่อ
มีเดี๋ยวนะ
มีอะไรอีกไหมเอ่ย
ผมทำงานเอ๊ะคนนี้เขาจะสื่ออะไรผมทำงานคดีที่รองโจ๊กมารุย 3-4 คดีตำรวจรีบทำงานมากเขาต้องการสื่ออะไรอ่ะ เขาเขียนมาแค่เนี้ยตำรวจรีบทำงานมาก
อืม
ไม่รู้จะบอกอะไร
ตำรวจรีบทำงานมาก
อืม
มันมีสองนัยยะ นะอันนี้ผมแฟร์ๆนะ ต่อไปนี้คือการอ่านใจและอ่านทางก็แล้วกัน
อีกประเด็นหนึ่งด้วยวัดบางคลานคนถามมาเยอะเหลือเกินเจ้าอาวาสวัดบางคลานจะเข้าวัดได้ไหมเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วกันลืมเป็นประเด็นสุดท้าย
เดี๋ยว ตำรวจ คนที่ส่งข้อความเข้ามาว่าเคยทำงานให้กับทีมของบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
บิ๊กโจ๊ก 3-4 คดี
แล้วก็มีความรู้สึกว่าตำรวจรีบทำงานมาก
ตำรวจรีบทำงานมากแปลว่าอะไร
มันมีสองความหมาย
หนึ่งคือ
ความหมายที่หนึ่งเลยก็คือว่า สไตล์ของบิ๊กโจ๊ก รวดเร็ว รุนแรง สไตล์ของบิ๊กโจ๊ก รวดเร็วและรุนแรง ดังนั้นใครทำงานกับบิ๊กโจ๊ก ก็ ถูกจี้ให้ทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างนี้มันเป็นบุคลิกมันเป็นสไตล์การทำงานของบิ๊กโจ๊กรวดเร็วรุนแรง ไม่รุนแรงก็ไม่ใช่บิ๊กโจ๊กไม่รวดเร็วก็ไม่ใช่บิ๊กโจ๊กแต่ด้วยสไตล์การทำงานอย่างนี้ใครทำงานด้วยก็เหนื่อย
เหนื่อยมาก
ก็ต้องรีบก็ต้องรีบนี่นัยยะที่หนึ่งนะนี่ผมอ่านใจถูกหรือผิดก็ไม่ทราบหรื
นัยยะที่สอง
อนัยยะที่สองนะ รีบเพื่อหาประเด็นไป PR รีบขมวดประเด็นเพื่อ ไปสร้างแสง ไม่รู้แล้วแต่จะมอง อ่ะต่อฮะต่อฮะต่อไม่รู้สิ
กำนันนกนี่มีบ้านใหญ่หนุนหลังอยู่ไหม
กำนันนก ตั้งแต่พ่อกำนันนกก็คือพ่อใหญ่โยชน์
ผู้ใหญ่
ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่โยชน์ ก็ ขึ้นอยู่กับอ้อนองค์พระ ขึ้นอยู่กับอ้อนองค์พระอ้อนคือใครครับอ้อนก็คือชัยยาสะสมทรัพย์ ในบรรดาพี่น้องสะสมทรัพย์ในบรรดาบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ก็จะมีหลายคนใช่ไหมตัวเฮียยี่เฮียซาเฮีย สี่เฮียอะไรก็แล้วแต่ แต่เฮียที่ดุที่สุดแล้วก็ มือปืนนักเลงทั้งจังหวัดและรอบๆเกรงใจที่สุดก็เห็นจะเป็น อ้อนองค์พระหรือชัยยาสะสมทรัพย์ สมัยก่อนสมัยที่ชัยยาสะสมทรัพย์ยังไม่ตายเนี่ย ผู้ใหญ่โยชน์พ่อของกำนันนกก็ขึ้นอยู่กับอ้อนองค์พระนี่แหละ ถูกไหม อ้อนองค์พระตายแล้วความสัมพันธ์ระหว่างบ้านใหญ่สะสมทรัพย์กับครอบครัว
ยังอยู่
ผู้ใหญ่โยชน์มันก็ยังไม่สูญหายไปไหน
สานต่อไงถ่ายต่อรุ่นสู่รุ่นใช่ค่ะ
มันก็ยังสานต่อกันอยู่ ถูกไหม ผมก็พูดได้แค่นี้อ่ะต่อ
มีคนมาตอบตะกี้เนี่ยเขาบอกรวดเร็วจริงๆครับตำรวจเจ้าของสำนวนรีบจริงๆครับ
ก็บอกแล้วไงรีบจริงๆสองอย่างอย่างแรกมันเป็น บุคลิกมันเป็นสไตล์การทำงานของรองโจ๊กจับเรื่องอะไรจับคดีไหนรวดเร็ว รุนแรง ถ้าไม่รุนแรงไม่ใช่โจ๊กถ้าไม่รวดเร็วก็ไม่ใช่โจ๊กอันนี้เป็นปกติไม่มีอะไร แต่ในความรวดเร็วในความรีบขออย่างเดียวอย่าลวกๆหรือถ้ามองในแง่ร้ายบางคนเขาก็นินทา รีบเร่งเพื่อที่จะขมวดประเด็นในการไปแถลงข่าว เพื่อที่จะไปสร้างกระแสให้ตัวเองอยู่ในแสงตลอดเวลา ไม่ทราบสิครับ
อืม
ก็แล้วแต่จะมองไง แต่มองบวกบ้างสิ บิ๊กก้องรับช่วงคดีกำนันนกต่อจาก บิ๊กโจ๊กถ้าเราต้องให้เครดิต ต้องให้ความเชื่อถือในความเป็นบิ๊กก้องเช่นเดียวกันแล้วก็มองอย่างให้เครดิตและให้ความเชื่อถือในความเป็นบิ๊กโจ๊กด้วยก็แล้วกัน อย่างนี้จะได้สบายใจจนกว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เรามองตอนแรกมันก็เท่านั้นเอง